โดยพวกเขาพยายามจะเข้าร่วมฟุตบอลลีกถึง 2 ครั้ง แต่ก็ล้มเหลว และไม่มีสโมสรใดให้การสนับสนุน แต่ต่อมาพวกเขาก็ได้รับการยอมรับเมื่อฟุตบอลลีกมีการแบ่งออกเป็น 2 ดิวิชั่นในเวลาต่อมา ฟุตบอลลีกถูกก่อตั้งขึ้นในปี 1888 นิวตันฮีทคิดว่าพวกเขายังไม่พร้อมที่จะร่วมเป็นสมาชิก ก่อตั้งลีกร่วมกับทีมอย่าง Blackburn Rovers และ Preston North End พวกเขาจึงรอเข้าร่วมลีกในปี 1892 ในตอนนั้นนิวตันฮีทได้เล่นในระดับดิวิชั่น 1 ซึ่งเป็นลีกระดับสูงสุดของประเทศ แต่พวกเขาก็ต้องตกชั้นสู่ดิวิชั่น 2 อย่างรวดเร็ว หลังจากการเล่นในดิวิชั่น 1 ได้เพียง 2 ซีซั่น ต่อมาในปี 1902 นิวตันฮีทประสบปัญหาทางการเงินอย่างหนักจนถึงขั้นจะล้มละลาย และได้จอห์นเดวีนักธุรกิจท้องถิ่นมาลงทุนกับสโมสร ซึ่งต่อมาเขาได้กลายเป็นประธานสโมสร รวมทั้งยังเปลี่ยนชื่อมาเป็น Manchester United